คุณจะไม่มีทางอยู่เหนือสิ่งที่คุณพูดออกมา คุณอย่าพูดเหมือนว่าทุกอย่างไม่มีทางเปลี่ยนแปลงไปได้ ผลของพระวิญญาณบริสุทธิ์ที่เราได้รับก็คือความรัก ความปลาบปลื้มใจ ความยินดี สันติสุข ความอดกลั้นใจ แม้กระทั่งอารมณ์ การยอมรับความคิดเห็นของคนอื่น ความปราณี ความดี การเอื้อเฟื้อเผื่อแผ่ความสัตย์ซื่อ ความใจกว้าง ความสุภาพอ่อนน้อม และการรู้จักบังคับตน และคุณคิดว่าวันนี้ฉันจะพูดเรื่องอะไร การบังคับตน เราคิดว่าที่เราพูดถึงการบังคับตนนั้นหมายความว่าเราจะไม่ทำสิ่งที่เราอยากทำ ซึ่งไม่จริงเลย ได้โปรดทำความเข้าใจตรงนี้วันนี้เลย เวลาฉันพูดถึงเรื่องการบังคับตนนั่นไม่ได้หมายความว่าคุณจะไม่ได้ทานของหวานอีกต่อไป คุณจะไม่ได้ทำสิ่งที่คุณอยากทำ จะไม่ได้ทำอะไรสนุกสนุก แต่มันหมายความว่าคุณจะไม่ได้ทานทุกอย่างที่คุณอยากทานทุกวันในชีวิตของคุณ คุณไม่มีทางได้ซื้อของทุกอย่างที่คุณอยากซื้อ คุณจะไม่พูดทุกอย่างที่คุณอยากจะพูด คิดทุกเรื่องที่คุณอยากจะคิด ทำทุกอย่างที่คุณอยากจะทำตลอดเวลา แล้วก็หวังจะมีชีวิตที่ประสบความสำเร็จ การบังคับตนเป็นเรื่องของการจัดสมดุล ในพระธรรมหนึ่งเปโตรบทที่ห้าท่านทั้งหลายจงสงบใจจงระวังระวัยให้ดีด้วยว่าศัตรูของท่านคือมารวนเวียนอยู่รอบๆดุจสิงห์คำรามเที่ยวไปเสาะหาคนที่มันจะกัดกินได้แต่ถ้าคุณมีสมดุลชีวิตที่ดีมารซาตานก็ไม่สามารถมากัดกินคุณได้เลย อาเมนไหม เราจะไม่มีทางมีสมดุลชีวิตที่ดี ถ้าเราไม่มีวินัยและการบังคับตนสองโครินธ์บทที่ห้าข้อสิบสี่กล่าวว่าเพราะว่าความรักของพระคริสต์ ได้ครอบครองเราอยู่หรือดำรงอยู่ในเรา ดังนั้น พระเยซูก็ได้กล่าวไว้ใน ยอห์นบทที่สิบสี่ข้อสิบห้าถ้าท่านทั้งหลายรักเราท่านก็จะประพฤติตามบัญญัติของเราพระองค์ไม่ได้ตรัสว่าถ้าเจ้าเชื่อฟังเราเราจะรักเจ้าพระเจ้าทรงรักเรามากเท่าที่พระองค์จะรักอยู่แล้วเราไม่ต้องซื้อความรักของพระองค์ด้วยการยกโทษ แต่พระองค์ตรัสว่าถ้าท่านทั้งหลายรักเราท่านก็จะประพฤติตามบัญญัติของเราและเมื่อความรักที่เรามีต่อพระองค์สูงมากพอแล้วเราก็จะประพฤติตามบัญญัติของพระองค์ นานๆครั้งฉันจะแบ่งปันเรื่องการเดินทางเล็กๆของฉันเรื่องการสูบบุหรี่เพราะว่าฉันเริ่มสูบบุหรี่ตอนฉันอายุได้สักเก้าขวบฉันคบกับเด็กวัยรุ่นละแวกบ้านพวกเขาสูบบุหรี่กันหมดฉันก็เลยสูบบ้าง ซึ่งมันยากมากยากมากจริงๆสำหรับฉันที่จะเลิก เมื่อฉันมาเป็นคริสเตียนจริงจังพระเจ้าทรงเรียกให้ฉันทำงานพันธกิจพระเจ้าก็เริ่มแก้ไขฉันในเรื่องนี้ เพราะว่ามันไม่ได้เป็นตัวอย่างที่ดีไม่ได้เป็นคำพยานที่ดีเลย คือฉันไม่ได้ตำหนิคนที่กำลังสูบบุหรี่นะบอกตามตรง ฉันคิดว่าพระเจ้าทรงเกลียดการนินทาอาจจะมากที่สุดแต่มันก็ไม่ใช่เรื่องดีสำหรับคุณและมีหลายอย่างที่เราควรจะปฏิเสธแค่เพราะว่าความคิดที่คนอื่นมีต่อเรื่องนั้นก็ไม่ใช่เหตุผลที่เราจะไม่พอใจเขา อาเมนไหม โดยเฉพาะอย่างยิ่งในตำแหน่งที่พระเจ้าทรงเรียกให้ฉันทำฉันจำเป็นต้อง เลิกจริงๆซึ่งมันยากมากๆมากๆสำหรับฉันฉันมีปัญหาเรื่องนี้เป็นปีและหลังจากที่พระเจ้าเริ่มแก้ไขฉันในเรื่องนี้ฉันลำบากมากจริงๆจนในที่สุดฉันก็มาถึงจุดที่พอฉันเลิกได้แล้วที่ฉันเลิกไม่ใช่เพราะฉันอยากจะเลิกนะ ฉันอยากจะสูบ ฉันอยากจะพ่นควันออกมา ฉันชอบคุณเข้าใจใช่ไหม ฉันชอบฉันคิดถึงมันตอนที่ฉันไม่ได้สูบแล้วมันทำให้ฉันหงุดหงิด รู้สึกตัวเองเจริญอาหารมากขึ้นฉันมีข้อแก้ตัวมากมายแต่เหตุผลเดียวที่ฉันเลิก เพราะว่าสุดท้ายแล้ว ฉันรักพระเยซูมากกว่าฉันรักบุหรี่ ดังนั้นคือ เหมือนที่ฉันบอกไปนี่ไม่ใช่การมาตำหนิคุณสามารถนำเรื่องนี้ไปปรับใช้กับทุกเรื่องในชีวิตแต่ประเด็นของฉันก็คือแม้ว่าคุณจะตัดสินใจเลิกบางอย่างไปแล้วที่คุณรู้ว่ามันไม่ดีกับตัวคุณเองนั่นก็ไม่ได้หมายความว่าคุณจะไม่รู้สึกอยากทำอีก แต่พระเยซูตรัสว่าถ้าท่านทั้งหลายรักเรา ถ้าท่านทั้งหลายรักเรา ท่านก็จะประพฤติ ตามบัญญัติของเรา ดังนั้นไม่ว่าเรื่องอะไรก็ตามที่พระเจ้ากำลังแก้ไขคุณอยู่ บางทีแทนที่เราจะกอดเรื่องนั้นไว้คุณควรจะลงให้ลึกลงไปรักพระเยซูให้มากขึ้น หรือแทนที่เราจะพยายามอย่างหนักเอาชนะปัญหานั้นให้ได้คุณอาจจะต้องใช้เวลาในปีหน้าดื่มด่ำกับความรักของพระเจ้าดื่มด่ำกับการทรงสถิตของพระองค์และฉันรับรองได้เลยว่าในช่วงท้ายของปีคุณจะรักพระเจ้าอย่างสุดใจจนคุณจะบอกได้ว่ารู้ไหมฉันจะยอมทำทุกอย่างที่ไม่ขัดต่อน้ำพระทัยของพระองค์ เอาละ ฉันมีของขวัญมามอบให้กับคุณภรรยาทั้งหลายในวันนี้เอเฟซัสบทที่ห้า อีกเดี๋ยวสามีของคุณจะเป็นนักตั้งแคมป์ที่มีความสุขมาก ฉันอยากแบ่งปันเรื่องนี้เพราะว่ามันยากมากสำหรับฉัน การเดินทางสั้นๆของการตกหลุมรักพระเยซูฉันได้มาอ่านเอเฟซัสบทที่ห้าข้อยี่สิบสอง ฝ่ายภรรยาจงยอมฟัง เชื่อฟัง และปรับตัวของคุณ อะไรนะ อะไรนะ <laughs> จงยอมฟังสามีของตน เหมือนยอมฟังองค์พระผู้เป็นเจ้า ขอร้องนะพระเยซู <laughs> โอ้พี่น้องคะฉันขอบอกว่ามันยากมากเลยสำหรับฉัน ที่จะไม่ทะเลาะพยายามที่สุดที่จะไม่เป็นคนเถียงคนสุดท้ายมันยากนะ จนในที่สุดฉันก็ได้มาถึงจุดที่ฉันพูดได้ว่าใช่แล้วที่รัก โอ้แต่ว่ามันยังมีกลิ่นของการประชดประชันนิดๆนะใช่สิที่รัก รู้ไหมในที่สุดพระเจ้าก็ตรัสกับฉันว่ารู้ไหม การยอมฟังที่แท้จริงไม่ใช่ท่าทีของเจ้าที่แสดงออกมา แต่เป็นทัศนคติในใจของเจ้าต่างหาก รู้ไหมฉันรักสามีของฉันและถ้าคุณจะต้องยอมเชื่อฟังสามีเขาจะเป็นคนดีที่สุดที่คุณจะยอมเชื่อฟังเพราะเขาเป็นคนดีมาก แต่ฉันจะบอกความจริงกับคุณเลยว่า เหตุผลเดียวที่ฉันจะยอมกดเนื้อหนังของตัวเองเอาไว้ก็เพราะว่า ความรักที่ฉันมีต่อพระเยซูคริสต์ เพราะว่าฉันได้อ่านในพระวจนะที่พระองค์กล่าวไว้เจ้าจะทำเพื่อเราได้ไหม โอ้ มันดีมากเลยใช่ไหม พระองค์ตรัสว่าอย่างนั้นทำเพื่อเป็นการรับใช้พระเจ้าเหมือนพระองค์ตรัสว่าจอยส์เจ้าจะทำเพื่อเราได้ไหม อาเมนไหม มีบางอย่างสำหรับผู้ชมทางทีวี ที่พระเจ้ากำลังแก้ไขคุณอยู่และฉันอยากให้คุณได้ยินเสียงของพระองค์พูดในวันนี้ว่าเจ้าจะทำเพื่อเราได้ไหม เจ้าจะทำเพื่อเราได้ไหม โอ้นั่นเป็นการยกสูงขึ้นไปอีกขั้นหนึ่งมันทำให้เราขึ้นไปอีกขั้นหนึ่งใช่ไหม อือหือ คุณจะลืมคนที่ทำให้คุณเจ็บแล้วเลิกพูดถึงเขาในทางแย่ๆได้ไหม คุณทำเพื่อพระองค์ได้ไหม ทำไมเหรอก็เพราะว่าพระองค์ขอให้คุณทำฉันคิดว่าเราไม่ควรหาข้ออ้างห้าสิบข้อว่าทำไมเราต้องเชื่อฟังพระเจ้าให้เราทำเพราะว่าพระองค์อยากให้เราทำ เราต้องรักพระเจ้าให้มากพอที่เราจะอดกลั้นใจเพราะความรักของพระเจ้า ที่ทำให้เราอดกลั้นไว้ ฉันไม่ได้วางแผนอย่างนี้เลยจนกระทั่งเมื่อเช้านี้แต่ฉันรู้สึกว่าพระเจ้าต้องการให้ฉันพูดกับคุณอีกสักหน่อยเรื่องคำพูด พระโยบกล่าวไว้ว่าเพราะข้าพเจ้ามีถ้อยคำเต็มตัวจนรู้สึกเหมือนจะแตกเป็นสิ่งเสี่ยง จิตใจภายในข้าพเจ้าบังคับข้าพเจ้าอยู่ ฉันชอบมากโอ้มีบางครั้งที่ฉันอยากจะบอกกับคนอื่นว่าเพื่ออะไรกัน อือหือใช่ไหมคุณจะไม่ได้เติบโตในฝ่ายวิญญาณมากพอถ้าคุณไม่เอาชนะเรื่องนี้ คุณจะหนีการทดลองไปไม่ได้เลยการทดลองจะเข้ามา แต่พระคัมภีร์กล่าวว่าจงอธิษฐานเพื่อไม่ให้ท่านเข้าไปในการทดลองไม่ได้บอกว่าอธิษฐานอย่าให้ถูกทดลองเลย แต่กล่าวไว้ว่าอธิษฐานให้ท่านพ้นจากการทดลองเวลาที่คุณถูกทดลองนั่นคือเวลาที่คุณเสียการบังคับตน เมื่อนั้นคุณจะบอกว่าไม่ ฉันจะไม่ทำ แต่ถึงอย่างนั้นยิ่งคุณตัดสินใจถูกต้องเร็วเท่าไหร่มันก็จะง่ายมากขึ้นเท่านั้น ยังไงฉันก็อยากจะด่าคนอื่นอยู่ดีแต่ที่เปลี่ยนไปคือฉันไม่ทำ สุภาษิตบทที่หกข้อสองสุภาษิตเป็นพระธรรมที่เต็มไปด้วย เรื่องของคำพูดจริงๆแล้วฉันอ่านพระธรรมสุภาษิตและพระธรรมอื่นๆในพระคัมภีร์เกี่ยวกับเรื่องคำพูดและฉันก็จะเขียนตัว เอ็ม ตรงขอบหน้ากระดาษแล้วก็วงกลมไว้ และถ้าวันไหนฉันมีปัญหาเรื่องพูดมากแล้วก็ ใช่ไหมคุณผู้หญิงบางคนพอถึงช่วงเวลานั้นของเดือนคุณจะพูดมากเป็นพิเศษ แต่ถึงไม่เป็นแบบนั้นคุณก็เอามาเป็นข้ออ้างอยู่ดี ก็ช่วงนี้ประจำเดือนกำลังมาน่ะ ดังนั้นถ้าฉันอยากได้คำเตือนเรื่องคำพูดทันทีฉันก็แค่เปิดมาที่หน้านี้เปิดดูที่ขอบกระดาษแล้วก็ปาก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  ดังนั้น <laughs> สุภาษิตบทที่หกข้อสองถ้าเจ้าติดบ่วงเพราะคำจากปากของเจ้า และเจ้าติดกับเพราะคำพูดของเจ้า มีกี่คนรู้ว่าคำพูดของคุณสร้างปัญหาให้คุณมากกว่าอย่างอื่น อย่างนั้นคุณก็ต้องควบคุมมัน <laughs> ตอนนี้เป็นเวลาที่คุณต้องใช้การบังคับตนคุณจะไม่พูดทุกอย่างที่คุณอยากพูดเพื่อจะได้มีเพื่อน คุณจะไม่พูดทุกอย่างที่คุณอยากพูดเพื่อให้ยังมีงานทำ สุภาษิตบทที่แปดข้อหกถึงข้อแปด ดาวิดประกาศล่วงหน้าว่าเขาจะทำอะไรต่อไปท่านบอกว่าฟังสิเพราะเราจะพูดถึงสิ่งที่มีเกียรติเพราะสิ่งที่ชอบจะมาจากริมฝีปากของเราเพราะปากของเราจะเปล่งความจริง ความโหดร้ายเป็นสิ่งน่าเกลียดน่าชังต่อริมฝีปากของเราบรรดาคำปากของเรานั้นชอบธรรมซื่อตรงและเห็นพ้องกับพระเจ้าในนั้นไม่มีคำบิดหรือคำคด ฉันพูดสิ่งเหล่านี้ออกมาเกือบเป็นประจำทุกวันโอ้พระเจ้าลูกอธิษฐานจากปากลูกและสิ่งที่ใคร่ครวญในใจนั้นที่จะเป็นที่ยอมรับในสายพระเนตรของพระองค์พระเจ้าโปรดคอยระวังคำพูดของลูกเพื่อไม่ให้ลูกทำบาปด้วยลิ้นของตัวเองอำนาจของความเป็นและความตายอยู่ที่ลิ้นไม่ว่าลูกจะพูดอะไรลูกก็จะยอมรับมันเพราะว่าลูกจะกินผลจากคำพูดของลูก นั่นเป็นสิ่งที่พระคัมภีร์กล่าวไว้คุณจะกินผลของคำพูดของคุณ ข้อสิบสามทางของความชั่วร้ายกับวาจาตลบตะแลงพระเจ้าทรงเกลียดสุภาษิตบทที่สิบข้อสิบเก้า บอกว่าการพูดมากก็จะสะสมการทรยศแต่เขาผู้ยับยั้งริมฝีปากของตนเป็นผู้หยั่งรู้ <laughs> หรืออีกความหมายหนึ่งก็คือรูดซิปปากซะ สุภาษิตบทที่สิบแปดข้อยี่สิบ ยี่สิบเอ็ด เอาล่ะฉันจะข้ามตรงนี้ไปเพื่อจะได้ประหยัดเวลาไปอีกสักนิดหนึ่ง ท้องจะอิ่มก็จากผลแห่งปากของเขา เขาหนำใจเพราะผลอันเกิดจากริมฝีปากของตนไม่ว่าจะดีหรือเลวความตายความเป็นอยู่ที่อำนาจของลิ้นและบรรดาผู้ที่รักมันก็จะกินผลของมันทั้งความเป็นและความตาย ฉันคิดเรื่องอื่นไม่ออกที่จะพูดกับคุณในวันนี้ที่จะสำคัญกับคุณไปมากกว่าการระวัง ความคิด และระวังคำพูด ความคิดคำพูดและอารมณ์เป็นสามเรื่องที่ สำคัญที่สุด ความคิดคำพูดและอารมณ์ ฉันอยากจะพูดกับคุณเกี่ยวกับสี่เรื่องที่เกี่ยวกับคำพูด ประการที่หนึ่ง สิ่งที่คุณจะพูดกับตัวเองและอนาคตของคุณน่าจะเป็นเรื่องที่สำคัญที่สุด ในเรื่องการพูดและบทสนทนาที่คุณจำเป็นจะต้องระวัง ตัวเอง คุณจะไม่พูดเรื่องแย่ๆกับตัวเองคุณจะไม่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 พูดแย่ๆพูดในทางลบโทษตัวเองดูถูกตัวเองพูดในทางที่ไม่ดีกับตัวเองอย่าพูดเรื่องอะไรก็ตามที่เป็นการไม่ให้เกียรติตัวคุณเอง อย่าทำ อย่าทำเด็ดขาด อย่าทำ อย่าทำเด็ดขาดอย่าพูดว่าฉันมันโง่ฉันไม่เคยทำอะไรถูกเลยฉันอ้วนจังฉันน่าเกลียดฉันอย่างนั้นฉันอย่างนี้ฉันอย่างโน้นฉันไม่ฉันไม่มีใครพูดถึงตัวเองในทางที่ไม่ดีบ้าง เออ ฉันรู้ว่านี่เป็นปัญหา ฉันอยากจะบอกอะไรบางอย่างกับคุณคุณจะไม่มีทางอยู่เหนือสิ่งที่คุณพูดออกมา คุณอย่าพูดเหมือนว่าทุกอย่างไม่มีทางเปลี่ยนแปลงไปได้พระคัมภีร์บอกไว้ว่าให้คุณยอมรับถึงแม้ว่า มันจะยังไม่เป็นแบบนั้นก็ตามหรือพูดอีกนัยหนึ่งคุณต้องให้คำพูดของคุณอยู่ในพระวจนะของพระเจ้าเพราะว่าในอาณาจักรของพระเจ้าในโลกของพระองค์สิ่งที่จะเป็นไปได้ในโลกของพระเจ้าก็คือคุณจะต้องเชื่อก่อนและถึงจะได้เห็นมันเกิดขึ้นภายหลังคุณเชื่อก่อนถ้าคุณเชื่อคุณพูดออกมาให้คำพูดเหล่านั้นเข้าไปในจิตวิญญาณของคุณแล้วให้มันเกิดขึ้นมาในโลกแห่งความจริงที่คุณจะมีความสุขกับมันได้ เข้าใจใช่ไหม ฉันเป็นคนชอบธรรมในพระคริสต์ฉันพูดอย่างนั้นมาประมาณนับล้านครั้งกว่าฉันจะรู้สึกตามนั้น ฉันเริ่มประกาศออกมาว่าฉันจะได้สิ่งที่ต้องการในเวลาที่ฉันรู้สึกโลภมันน่าสมเพชมาก และฉันก็เริ่มประกาศว่าฉันรักคนอื่นและคนอื่นรักฉัน แต่ฉันไม่ได้ชอบเขาจริงๆแล้วเขาก็ไม่ได้สนใจเลย ฉันเริ่มประกาศว่าฉันเป็นภรรยาที่ยอมเชื่อฟังมานานกว่าที่ฉันจะเป็นอย่างนั้นจริงๆมาเถอะ ให้คำพูดของเราอยู่ในพระวจนะของพระเจ้าอย่าพูดอะไรก็ตามที่เป็นการดูถูกตัวเองหรืออนาคตของคุณเอง ฉันอยากจะบอกว่าถ้าคุณได้เดินทางมาไกลห้าร้อยไมล์แล้วใครก็ตามที่ยกมือขึ้นและยอมรับว่าได้พูดแย่ๆกับตัวเองถ้าเพียงแค่คุณเปลี่ยนเรื่องนี้แค่เรื่องเดียว คุณก็จะมีความสุขกับผลที่จะออกมาในชีวิตจากการประชุมนี้ที่คุณจะติดตามฉันไปงานประชุมต่างๆในทุกเมือง แค่นั้น คุณก็จะรู้สึกดีขึ้นคุณจะมีความสุขมากขึ้น คุณคุณเป็นใครกันที่จะมาดูถูกการทรงสร้างของพระเจ้า อาเมนไหม ฉันเข้าใจเรื่องพวกนี้ดีเลยคือฉันไม่ชอบต้นขาตัวเองฉันไม่ชอบเสียงของตัวเองคือโน่นนี่นั่นอีกมีความสุขกับต้นขาของคุณเถอะ มีสันติสุขกับเท้าของคุณ ฉันต้องมีความสุขกับเสียงของฉัน หลายครั้งเวลาฉันโทรไปไหนเขาจะถามว่าครับคุณผู้ชายและเวลาฉันไปพักโรงแรมที่ไหนก็ตามฉันไม่อยากโทรไปสั่งอาหารเช้าเลยเพราะว่าเขาเรียกฉันว่ามิสเตอร์ไมเออร์ เมื่อปีที่แล้วฉันโทรไปที่สปาฉันออกไปนอกเมืองแล้วก็โทรไปนัดทำสปาหน้าเขาถามฉันว่าฉันมีขนบนใบหน้าหรือเปล่าคือฉันยังไม่เข้าใจที่เขาถามฉันคิดว่าใช่ฉันมีขนคิ้วมีขนตา ฉันก็เลยตอบไปว่าใช่ฉันมีขนคิ้วฉันมีขนตาเขาบอกว่าไม่คุณมีหนวดหรือเปล่าฉันบอกว่าไม่มี ไม่ฉันเป็นผู้หญิง แต่ฉันจะไม่ยอมพูดอีกต่อไปว่าไม่ชอบเสียงของตัวเองเพราะอะไรรู้ไหมเพราะว่าพระเจ้าทรงโปรดให้เสียงของฉันออกอากาศไปทั่วโลก แล้วคุณล่ะมีอะไรที่คุณไม่ชอบบ้างหยุดเถอะ ถ้าคุณแก้ไขมันได้ก็ทำเลยแต่ถ้าคุณแก้ไขไม่ได้ก็ลืมมันไปซะ <laughs> และอย่าไปเปรียบเทียบตัวเองกับคนอื่นแล้วก็พูดสิ่งที่น่าเกลียดพูดอะไรแย่ๆกับตัวเอง ให้คุณพูดว่าฉันเป็นลูกของพระเจ้าพระองค์สร้างฉันในครรภ์ของแม่ฉันด้วยฝีพระหัตถ์ของพระองค์เองฉันไม่ใช่ตัวประหลาดฉันเป็นคนพิเศษ ฉันมีแค่คนเดียวเท่านั้นและมันทำให้ฉันมีคุณค่ามากขึ้น ไม่มีใครทำได้เหมือนอย่างที่ฉันทำ <laughs> ตอนนี้ฉันเองก็เหมือนจะโตไปอีกขั้นหนึ่งแล้ว <laughs> สิ่งที่คุณพูดกับพระเจ้านั้นเป็นประการที่สองที่ฉันอยากจะพูดกับคุณในวันนี้ มีข้อพระคัมภีร์ที่สวยงามมากในพระธรรมมาลาคีบอกไว้ว่าผู้ที่เกรงกลัวพระเจ้ามักจะกล่าวคำสรรเสริญพระนามของพระองค์และพระเจ้าทรงบันทึกบทสนทนาในหนังสือบันทึกความจำหน้าพระพักตร์ โอ้สุดยอดเลยคุณพูดกับพระเจ้าแบบไหนกันคุณต้องบอกว่าพระเจ้าทรงสัตย์ซื่อพระเจ้าทรงแสนดีต่อฉันและถึงแม้พระองค์ไม่ทรงทำอะไรอย่างอื่นเลยทั้งชีวิตฉันแต่พระองค์ได้ทำแล้วมากมากมากเกินกว่าที่ฉันสมควรได้รับอีก ทำไมเราถึงทำตัวแย่ๆเวลาพระเจ้าไม่ทำสิ่งที่เราอยากให้พระองค์ทำทั้งที่พระองค์อยากให้เราเป็นคนลงมือทำเอง แม้ว่าเราจะไม่ได้อะไรเลยเราก็ยังไม่ตกนรกอยู่ดี ฮาเลลูยาดังนั้นเราต้องระวังสิ่งที่เราจะพูดถึงพระเจ้าเราควรจะพูดว่าพระองค์ทรงแสนดีลูกรักพระองค์ลูกขอสรรเสริญพระองค์พระองค์ปราศจากตำหนิพระเจ้าสิ่งที่ผิดปกติในโลกนี้ก็คือพวกเราเองไม่ใช่พระองค์อะไรก็ตามที่ไม่ถูกต้องในชีวิตของลูกนั่นเป็นเพราะลูกเองไม่ใช่พระองค์ คุณต้องระวังสิ่งที่คุณพูดถึงพระองค์ ระวังคำพูดที่คุณจะพูดกับคนอื่น พระคัมภีร์บอกว่าความรักนั้นปกปิดความผิดของคนอื่น ฉันอยากจะถามคำถามสักข้อคุณเปิดโปงความผิดของคนอื่นที่คุณรู้จักหรือว่าคุณช่วยปิดบังให้เขา อืม นี่เธอต้องไม่เชื่อแน่ๆเลยว่าแมรี่เจนไปทำอะไรไว้ ฉันรู้ฉันรู้เรื่องบางอย่างของคนคนหนึ่งตอนนี้ อืมอืมอืม โอ้ ฉันคันปากอยากจะพูดเหลือเกิน ฉันยังมีเนื้อหนังอยู่ แต่ฉันไม่ยอมพูดออกมา แม้แต่กับคนคนเดียว เพราะว่าฉันใช้การบังคับตน เพราะฉันรู้ว่าพระเจ้าไม่พอพระทัยเวลาที่เราไม่ช่วยปกปิด เพื่อนเราไว้ มันมีเวลาที่เราต้องจัดการอะไรบางอย่างแต่นี่ไม่ใช่เรื่องอะไรแบบนั้นมันเป็นเรื่องที่ฉันอาจจะต้องทำด้วยตัวเองเหมือนกัน บางครั้งในชีวิตอู้เราอยากจะพูดเหลือเกินอยากพูดอยากพูดอยากพูด ในปฐมกาลบทที่เก้า หลังจากที่โนอาห์และครอบครัวออกมาจากเรือ พวกเขาก็ปลูกสวนองุ่น เมื่อถึงฤดูเกี่ยว เขาเมาเหล้า พระคัมภีร์บอกว่าเขานอนเปลือยกายอยู่ในเต็นท์บันทึกอยู่ในปฐมกาลบทที่เก้าคุณกลับไปอ่านเองก็ได้เขานอนเปลือยอยู่ในเต็นท์ ลูกชายคนหนึ่งมาพบเข้า โอ้ วิ่งออกไปบอกอีกสองคนที่เหลือ อีกสองคน ถือผ้าคลุมมาด้วย เดินหันหลังเข้ามา แล้วก็ช่วยเอาผ้าปกปิดพ่อที่นอนเปลือยอยู่ ลูกชายคนที่ไม่ช่วยปกปิดพ่อนั้นถูกสาป แต่อีกสองคนที่ช่วยปกปิด ได้รับการอวยพรอวยพรอวยพร ความรักปกปิดความบาป ได้มากมายคุณไม่จำเป็นต้องพูดอะไรออกไปเพียงเพราะว่าคุณอยากจะพูดได้ยินไหมคุณไม่จำเป็นต้องพูดเพื่อตัวคุณเองอย่าเดินเข้าไปหาคนอื่นเสแสร้งว่าตัวเองฝ่ายวิญญาณเข้มแข็งและบอกว่าเนี่ยฉันเล่าให้เธอฟังเพราะว่าอยากให้เธอช่วยอธิษฐานเผื่อ นั่นยิ่งทำให้เรื่องมันแย่เข้าไปใหญ่ ให้ระวังเวลาคุณจะพูดกับคนอื่น และให้ระวังเวลาคุณจะพูดตอนที่กำลังถูกทดลอง ประการที่สี่ระวังเวลาที่คุณจะพูดในช่วงกำลังถูกทดลองหรือเจอความลำบาก เมื่อวันก่อนฉันได้อ่านอิสยาห์บทที่ห้าสิบสามตรงนี้กล่าวไว้ว่า ท่านถูกบีบบังคับและท่านถูกข่มใจถึงกระนั้นท่านก็ไม่ปริปากเหมือนลูกแกะที่ถูกนำไปฆ่าและเหมือนแกะที่เป็นใบ้อยู่หน้าผู้ตัดขนของมันฉันใดท่านก็ไม่ปริปากของท่านเลยฉันนั้นมันสำคัญมาก เวลาที่เราเจอการทดลองหรือความลำบาก ที่เราจะไม่พูดอะไรที่ไร้สติปัญญาและโง่เขลาก็เรื่องดีๆมันไม่เคยเกิดขึ้นกับฉันอยู่แล้วนี่นะไม่อยากจะเชื่อเลย และเราจะไม่พูดว่าลูกไม่เข้าใจเลยพระเจ้าคือลูกก็ไปโบสถ์และลูกก็ถวายสิบลดแล้วก็ช่วยบริจาคมันเหมือนกับเราบอกพระเจ้าว่าลูกสมควรได้รับดีกว่านี้ ไม่เราจะต้องพูดว่าพระเจ้าค่ะลูกไม่รู้หรอกว่ามันเกิดอะไรขึ้นแต่ยังไงลูกจะทำสิ่งที่ถูกต้อง ลูกจะไม่ทำเพื่อต้องการอะไรตอบแทนลูกทำเพราะว่าลูกรักพระองค์ อาเมนไหม ฉันอยากจะหนุนใจคุณ ให้คุณตั้งใจไว้แล้วก็ทำตามนั้นมีหลายคนไม่ได้ทำงานให้เสร็จเพราะว่าเขาไม่มีการบังคับตน มีใครบ้างที่ควรจะต้องจัดทำความสะอาดตู้เสื้อผ้าตัวเองมานานเป็นปีแล้ว แล้วโรงจอดรถล่ะ ชั้นใต้ดิน รถยนต์ มีกี่คนที่ต้องจัดการเรื่องเงินให้เรียบร้อยคุณเอาแต่เขียนเช็คเรื่อยๆโดยที่ไม่รู้แล้วว่าตัวเองมีเงินอยู่เท่าไหร่ เอาละมีหลายอย่างที่คุณต้องทำการบังคับตนมาทำงานแบบนี้ คุณวางแผนไว้ คุณตั้งใจอะไรบางอย่างแล้วก็ทำตามนั้นให้ได้โคโลสีบทที่สาม ตั้งใจไว้แล้วก็ทำตามนั้น ทำสิ่งที่พระเจ้าต้องการให้คุณทำ ฉะนั้นสมมุติว่าคุณมีตู้เสื้อผ้าที่ต้องจัดแล้วบางทีมันบางทีคุณก็รู้ว่ามันอาจจะไม่มีทางเป็นไปได้ที่คุณจะทำรวดเดียวสิบสองชั่วโมงดังนั้นคุณอาจจะบอกว่าเอาละฉันจะใช้เวลาวันละสองชั่วโมงจัดตู้เสื้อผ้า จากแปดโมงถึงสิบโมงตอนเช้าจนกว่ามันจะสะอาดฉันบอกคุณเลยอย่างที่มั่นใจมากในตอนนี้เพราะว่ามารซาตานมันเกลียดการเติบโตมันจะเตรียมสองสามอย่างที่เป็นอุปสรรคต่อคุณ ที่อาจจะฟังดูดีกว่าที่น่าสนใจมากกว่าการทำความสะอาดตู้เสื้อผ้า ตรงนี้แหละที่คุณต้องตั้งใจแล้วก็ทำตามนั้น ให้ได้ คุณต้องตั้งใจว่าจะทำอะไรสักอย่างในวันนี้ คุณจะต้องตัดสินใจว่าคุณจะไม่ใช้ชีวิตท่ามกลางความวุ่นวายโดยที่คุณไม่รู้เลยว่าของของคุณกว่าครึ่งหนึ่งอยู่ที่ไหนบ้าง ตั้งใจไว้เลยว่าคุณจะสร้างวินัยให้กับลูกๆตั้งใจไว้เลยว่าคุณจะมีวินัยกับตัวเอง ว่าคุณจะดูแลรักษาสิ่งที่พระเจ้าประทานให้กับคุณตั้งใจไว้ว่าคุณจะทำงานว่าคุณจะทำสิ่งที่ถูกต้องหรือไม่อย่างนั้นคุณก็ไม่ต้องทำเลยดีกว่า อาเมนไหม ตั้งใจไว้แล้วก็ทำตามนั้น แน่นอนว่าเราต้องระวังคำพูดที่ออกมาจากปากของเรา มากพอๆกับเรื่องอื่นๆในชีวิตของเรา การบังคับตนอาจจะไม่ใช่หัวข้อที่น่าสนใจมากที่สุดที่จะเอามาศึกษา แต่นี่ก็เป็นเรื่องหนึ่งที่สำคัญที่สุด มันจะเป็นสิ่งที่รักษาทุกอย่างในชีวิตของคุณให้สมดุล พระคัมภีร์บอกไว้ว่านี่เป็นประโยชน์ต่อตัวเราเอง สุภาษิตบทที่ ยี่สิบห้า ข้อ ยี่สิบแปด กล่าวว่าฉันจะเป็นคนที่มีการบังคับตน และจะไม่ยอมให้จิตวิญญาณไร้ระเบียบ ฉันจะไม่ยอมเป็นเหมือนเมืองที่ปราศจากกำแพง การบังคับตนและวินัยจะช่วยปกป้องชีวิตของฉัน ฉันชอบมาก
หนังสือของ จอยซ์ ไมเออร์ เป็นหนังสือที่เปลี่ยนแปลงชีวิตของผู้คนมากมาย และเป็นหนังสือที่ขายดีที่สุดทั่วโลก สนใจสั่งซื้อได้แล้ววันนี้ ตามร้านหนังสือคริสเตียนทั่วไป หรือที่ ศูนย์ ห้า สาม เจ็ด ศูนย์ สาม แปด แปด หนึ่ง
คุณมีความหมายกับพันธกิจ จอยซ์ ไมเออร์ มากกว่าที่คุณคิด เราขอขอบคุณท่านและเพื่อนของท่านที่ทำให้พันธกิจนี้เป็นไปได้ เราเลี้ยงอาหารเด็กยากจนช่วยเหลือผู้ที่ขัดสนและประกาศเรื่องราวของพระเจ้า ติดต่อและเยี่ยมชมเว็บไซต์ของเราได้ที่ เจ เอ็ม เอ็ม ไทยแลนด์ ดอท เน็ต ดูรายการออนไลน์สั่งซื้อหนังสือและข่าวสารต่างๆ มาร่วมแบ่งปันความรักของพระเยซูคริสต์แก่คนทั้งโลกด้วยกัน รายการนี้ได้รับการสนับสนุนค่าใช้จ่ายจากเพื่อนและพันธมิตรของพันธกิจ จอยซ์ ไมเออร์